มาทำบุญให้ทานแล้ว มาฟังธรรมะ ให้จิตใจ ของเราเกิดความฉลาดขึ้นมา หัวใจของพระพุทธศาสนา ให้บำเพ็ญบุญ คือเจริญกุศลในใจ ให้ละบาปกรรม คือละอกุศลในใจสิ่งที่ไม่ดี ข้อสุดท้ายก็ทำใจให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมา ความดีเรารู้จัก แบ่งปันให้ทาน แต่บางครั้งเราพลาดเรื่องบาปกรรมอกุศล เราอาจจะระลึกได้ ขณะใจเราคิดไม่ดีแรงๆอาฆาตพยาบาทแรงๆคิดประทุษร้ายแรงๆถึงรู้ว่าตอนนี้ใจเราไม่ดี เกิดความอิจฉา แรงๆถึงรู้ว่าใจเรา คิดไม่ดีคิดอกุศล อกุศลคือใจที่ไม่ฉลาด ส่วนมากเราจะรู้สึกตอนที่คิดไม่ดีแรงๆแต่ในขณะปกติ ความฟุ้งซ่านก็ถือเป็นอกุศล ความรำคาญ ฟุ้งซ่านเรียกอุทธุจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญใจนี่คืออกุศล เพราะใจดวงนั้นไม่มีความสุขใจดวงนั้นขาดสติ ใจดวงนั้นเกิดความวุ่นวาย ถีนมิทะ จิตที่หดหู่ไม่ขวนขวายจิตซึมจิตเศร้า ง่วงเหงาหานอนเหล่านี้ก็เป็นอกุศลเพราะจิตขณะนั้นไม่ฉลาด สิ่งเหล่านี้ส่วนมากอยู่ในใจของเรา ทั้งวัน แต่เราไม่รู้ตัว เราเป็นคนที่มีธรรมะส่วนมากจะไปรู้สึกขณะที่อกุศลเกิดมาแรงๆคิดไม่ดีแรงๆ ถึงจะรู้ตัว แต่แค่ความฟุ้งซ่าน ความเศร้าความรำคาญความหดหู่ในใจเรา นี่ก็คืออกุศลแล้ว เพราะว่าใจดวงนั้นไม่ฉลาด ทำร้ายใจตัวเอง ให้เกิดความวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นมา อันนี้เป็นเบื้องต้นเราต้องฝึกหัด เราทำให้ถึงพร้อมอกุศลเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นตัวบั่นทอนให้ใจเราเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาเราก็ต้องรู้จักละ กองไฟเล็กๆก็สามารถเผาผลาญ ทำลายล้างได้อย่างมากมาย ไม่ใช่จำเป็นต้องกองไฟกองใหญ่หรอก กองไฟกองใหญ่ก็เริ่มมาจากกองไฟกองเล็กๆเรือที่ล่มนะบางทีรูเล็กๆก็ล่มเรือได้ เปิดได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราอย่าเห็นว่าอกุศลกองเล็กๆจะไม่มีผลอะไร นะเริ่มต้นจากกองเล็กฟุ้งซ่าน ถ้าฟุ้งซ่านมากๆก็เป็นเราก็จมอยู่ในอารมณ์ความฟุ้งนั้นเราปรุงเรื่องอะไร ครั้งแรกอาจจะรู้สึกแค่รำคาญ ปรุงมากๆก็ค่อยๆเป็นความโกรธขึ้นมา ปรุงแต่งต่อไปก็เป็นความอาฆาตพยาบาท อยู่ในใจผูกโกรธไว้ในใจต่อเนื่องเพราะเป็นความฟุ้งซ่านปรุงแต่งทั้งสิ้น เรามาฝึกหัดปฏิบัติจิตตภาวนานะเพื่อละบาปกรรมอกุศลที่ปรากฏขึ้นมา คนไม่เคยฝึกหัดจิตตภาวนาไม่รู้ตัว เราจมอยู่ในอกุศลทั้งวัน เราก็ไม่รู้ นะอยู่ด้วยความเคยชินทุกๆคนบนโลก คนที่ไม่เคยได้ยินธรรมะเขาก็จมอยู่อย่างนั้นเป็นเรื่องปกติของชาวโลก แต่พระพุทธเจ้านะพระองค์มีปัญญา เข้าใจความเป็นจริง เข้าใจเหตุและผลเหตุแห่งความทุกข์วิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ นำความรู้นี้มาสั่งสอนให้พวกเราชาวพุทธได้ยินได้ฟัง นะหมั่นเพียรเราอยากมีความสุขกันทุกคนแต่เราไม่ทำเหตุ เราอยากจะพ้นทุกข์กันทุกคนเราไม่ได้ทำเหตุ นะเหตุก็คือเหตุแห่งความทุกข์เหตุแห่งความที่ไม่ดีกับเราสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา ที่ไม่ดีกับเราก็เกิดจากอกุศลที่เราได้ทำมา มากน้อยเราต้องเพียรพยายามละบาปกรรมเหล่านี้เล็กๆน้อยๆจนถึงมากที่สุดมันเพียรพยายามทำอกุศลเกิดขึ้นมาเราจะรู้เราต้องมีสติ มีสติคอยเฝ้าจิตใจตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยไปตามจิตที่ปรุงแต่งออกมา คนที่พื้นฐานไม่ดีปรุงแต่งแต่ละครั้งแต่ละคราวปรุงแต่งสิ่งที่ไม่ดี ปรุงแต่งออกมาเป็นความโลภความโกรธความประทุษร้ายความเบียดเบียนปรุงแต่งออกมาแต่ละครั้งแต่ละคราว บางดวงจิตก็ปรุงแต่งไปด้วยความรักความเมตตาความอ่อนโยน แต่ส่วนมากถ้าฝึกไม่เคยฝึกหัดไม่เคยได้ยินธรรมะไม่เคยได้รับการอบรมมาส่วนมากจะไหลไปสู่ที่ต่ำเป็นปกติเหมือนสายน้ำ ไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำใจคนที่ไม่เคยได้ยินธรรมะไม่เคยฝึกหัดปฏิบัติจิตใจโดยมากก็จะไหลไปสู่ที่ต่ำ ไหลไปตามความอยากของใจตัวเองไม่มีเครื่องห้ามแต่การที่มีธรรมะมีสติคอยสอนใจตัวเองคอยสังเกตคอยสอดส่องดูใจตัวเองเพื่อป้องกันบาปกรรมเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นมานะเป็นผู้ที่มีสติเฝ้ารักษาใจของตนทุกเมื่อ การฝึกหัดสติ นะใช้กรรมฐานคนที่เคยฝึกหัด นะจะใช้พุทโธใช้ลมหายใจเข้าออกนะเป็นกรรมฐานประจำใจก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่เคยนะวันหนึ่งคืนหนึ่งรู้จักไหว้พระ ทำใจให้เกิดความแช่มชื่นเบิกบานนะเราก็นั่งกรรมฐานนั่งปฏิบัติจิตตภาวนาระลึกถึงพุทโธคำคำนี้ก็ได้คำแทนพระพุทธเจ้าเอาใจของเราจดจ่อกับคำคำนี้ท่องอยู่ในใจพุทโธ พุทโธท่องไป ตรงไหนที่เรานึกแล้วสบายจะนึกท่ามกลางอกก็ได้นึกอยู่เฉพาะหน้าก็ได้ท่องคำคำเดียวพุทโธ พุทโธ ถ้ามีความคิดเราทิ้งความคิดกลับมาท่องคำนี้ใหม่คำว่าพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะบางคนไม่ชอบท่อง เราจะระลึกลมหายใจก็ได้รู้ลมหายใจของตัวเอง อย่าไปบังคับลมนั่งสบายสบายผ่อนคลาย เฝ้าดูว่าลมหายใจของเราหายใจแบบไหน ลมหายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ตำแหน่งไหนที่ชัดเจนเรากำหนดที่ปลายจมูกไปรู้ปลายจมูกก็ได้ รู้เฉพาะหน้าก็ได้รู้ท่ามกลางอกรู้ตรงท้องก็ได้ลองเฝ้าสังเกตดูลมหายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกก็รู้ตามธรรมชาติของลมนั้นไม่ต้องไปบังคับลมไม่ต้องไปบีบลม บางคนน้อยเกินลมหายใจเข้าระลึกพุทหายใจออกระลึกโธก็ได้ นะทำแบบสบายๆวิธีเราทำดูลองดูอันไหนทำแล้วสบายเราก็ทำวิธีนั้น ทำแล้วไม่อึดอัดทำแล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่เรามีความคิด เรารู้ตัวเร็ว นะเพราะกรรมฐานหายไปแล้วลองดูวิธี เหล่านี้ นะระหว่างวันทำงานก็มีจิตจดจ่อกับงานเฉพาะหน้านั้นขับรถก็มีจิตจดจ่อกับการขับรถไม่ใช่ขับรถไปคิดเรื่องอื่นไปนี่แปลว่าเราเผลอไปคิดเรื่องอื่นไม่อยู่ในปัจจุบันมีปัจจุบันในทุกๆอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนพยายามรู้ตัวเองรู้ที่กายของตัวเองรู้ที่ใจของตัวเองหรืออยู่ที่กรรมฐานก็ได้ขณะที่เราไม่ต้องยุ่งกับใคร นี่เป็นการฝึกสติอย่างดีถ้าหากเราไม่ฝึกสติแบบนี้เวลาเผลอไผลคิดไปเราก็ไม่รู้ตัวคิดไม่ดีก็เป็นพูดไม่ดีทำไม่ดีสร้างบาปกรรมขึ้นมาในใจตลอดเวลาแค่ความฟุ้งซ่านรำคาญเกิดความวุ่นวายเดือดร้อนนี่ก็ทำให้เราเดือดร้อนจิตแล้วคนที่ก็มีความสงบจากสมาธิจิตตั้งมั่น เขาจะรู้สึกถึงความแตกต่างจิตที่เราปล่อยวางความคิดปล่อยวางอารมณ์เป็นความรู้เด่นขึ้นมาเป็นความเบาสบายเป็นความว่างในจิตของเราเราก็รู้สึกว่าแตกต่างอย่างมากกว่าคนที่จิตวุ่นวายแต่คนที่เขาวุ่นวายตลอดเขาไม่รู้เพราะเขาจมอยู่ในนั้นอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งเราขึ้นมาจากจุดนั้นเราเข้าใจ นะคนที่มีสมาธิแค่ระดับสมาธิยังไม่ใช่ปัญญาก็มีความสุขสงบอยู่ในใจไม่วุ่นวายกับสิ่งใดมีความสุขอยู่ในใจของตน ที่ว่าสุขจากความสงบ นะอันนี้ก็พออยู่พอกินดีกว่านั้นขึ้นไปเอาจิตที่มีสมาธิเนี่ยมาค้นคว้าเป็นบาทฐานในการเดินปัญญา สมาธิเป็นแค่กดข่มชั่วขณะเป็นความร่มเย็นชั่วขณะแต่หากผู้ใดมีสมาธิตั้งมั่นก็อยู่ได้นานแต่ถ้าเราเผลอออกไปไม่กำหนดต่อไปกิเลสในใจก็ฟูขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม เราใช้สมาธิกดอยู่ไม่ได้ตลอดไปต้องใช้ปัญญาเข้าไปค้นคว้าคลี่คลายสิ่งความหลงในจิตในใจเอาออกไปในให้มากที่สุดจิตดวงนี้จะเกิดเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เราต้องใช้สมาธิเป็นบาทฐานในการเดินปัญญาค้นคว้าดูรูปนามกายใจของตัวเองให้เห็นความเป็นจริงให้เห็นไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ที่สุดก็คือบังคับบัญชาไม่ได้ถึงเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนของเรานะเห็นความเป็นจริงจิตนั้นก็จะปล่อยวางเห็นกายเป็นอสุภะก็ได้ เห็นเป็นซากศพก็ได้เป็นดินน้ำไฟลมก็ได้ไม่ใช่ตัวตนของเราถึงวันหนึ่งก็ดินคืนสภาพไปน้ำไฟลมก็คืนสภาพเดิมไปกายนี้ก็แตกสลายหายไปไม่มีตัวเราที่แท้จริงไม่มีตัวเราที่ถาวร อยู่แค่ชั่วคราวแล้วก็แตกสลายไปนามธรรมในจิตใจก็เช่นเดียวกันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับ เราเป็นคนที่หลงจิตดวงนี้เป็นจิตที่หลงเลยไปคว้าเอาทุกสิ่งมาเป็นตัวตนของเราความปรุงแต่งในจิตก็คว้าเป็นตัวของเราขึ้นมาอารมณ์ในใจก็กลายเป็นตัวตนขึ้นมาแม้แต่จิตของเราสภาพแค่รู้เราก็มายึดมั่นถือมั่นว่าคือจิตเราคือตัวเราอันนี้เป็นความหลงทำให้เกิดภพเกิดชาติเกิดความทุกข์ขึ้นมาจิตที่มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงก็จะจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางจากสิ่งนี้ความทุกข์ในใจก็จะหมดไปตามลำดับขั้นตอนแห่งการปล่อยวาง นะเป็นชาวพุทธที่มีปัญญาเราต้องทำให้ถึงพร้อมเกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่มีวาสนาบารมี ทานเราก็ได้ทำอย่างเต็มที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะมีแง่คิดในการประพฤติปฏิบัติจิตใจตนมรรคผลนิพพานในยุคปัจจุบันก็ยังมีอยู่จริงมรรคผลไม่ได้ล้าสมัย ไม่ใช่หมดไปในยุคพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอน ณตราบใดที่เลี้ยงประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ พระอรหันต์ไม่ว่างเว้นจากในโลกนี้นะเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเดินธรรมตามพระพุทธเจ้านะ ความเป็นอริยเจ้าก็ยังมีอยู่ในโลกใบนี้เช่นเดิมจะเสื่อมไปก็คือคนเลิกประพฤติปฏิบัตินะนั่นคือความอริยะ มันจะหายไปจากโลกใบนี้ตราบใดที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตามธรรมะพระพุทธเจ้าตามสมควรแก่ธรรมตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะพระอรหันต์ไม่ว่างเว้นจากโลกใบนี้นะให้ทุกๆท่านมีกำลังใจหมั่นทำความดีหมั่นทำความเพียรแล้วทุกท่านจะมีความเจริญในทางธรรม